สวัสดีค่ะ คลิปนี้จะมาบอกวิธีปอกกล้วยน้ำว้าดิบ ไว้ทำกล้วยฉาบ ทำแบบนี้ปอกเปลือกกล้วยง่ายมากค่ะ ก่อนจะไปรับชมฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ไปเริ่มทำกันเลยค่ะ อันดับแรกเราก็จะมาเตรียมกล้วยน้ำว้าดิบก่อนค่ะ ในวันนี้เราใช้เป็นกล้วยน้ำว้าดิบในสวนนะคะ ก็จะมีลักษณะที่สด เราก็จะตัดไว้ข้ามคืนก่อนค่ะ ต่อไปเราก็จะเตรียมน้ำในขั้นตอนนี้เราใช้เป็นน้ำเปล่าธรรมดาค่ะ จากนั้นก็จะตัดหัวตัดท้ายกล้วย แล้วก็ใช้มีดกรีดลงไปที่เปลือกกล้วยแบบนี้ค่ะ การที่เราทำแบบนี้ก็จะช่วยทำให้เราปอกกล้วยได้ง่าย และในขั้นตอนนี้ขอแนะนำอีกหนึ่งอย่างค่ะ ตอนที่เราลงน้ำหนักมือในการกรีดเปลือกกล้วยนะคะ ก็อย่าลงน้ำหนักแรงเกินไปค่ะ เพราะอาจจะทำให้มีดโดนผิวกล้วยได้นะคะ และการกรีดเปลือกกล้วยนะคะ เราก็จะใช้อยู่ที่ 5 เส้นค่ะ ก็คือกรีดให้รอบเปลือกกล้วยประมาณนี้เลยนะคะ ก็จะทำให้เราปอกกล้วยได้ง่ายขึ้นค่ะ พอกรีดเปลือกกล้วยเสร็จแล้ว ในขั้นตอนนี้เราก็จะนำลงไปแช่ไว้ในน้ำเปล่าค่ะ เสร็จแล้วในขั้นตอนนี้เดี๋ยวเราจะทำไปจนกว่ากล้วยของเราจะหมดค่อยมาดูกันค่ะ ตอนนี้เราก็ได้ตัดหัวตัดท้ายกล้วยเสร็จแล้วนะคะ ก็ใช้มีดกรีดที่เปลือกกล้วยเสร็จแล้วเช่นกันค่ะ ต่อไปในขั้นตอนนี้เราก็จะมาปอกกล้วยกันเลยนะ ต่อไปค่ะเราก็จะมาเตรียมน้ำเปล่าและเกลือ ในส่วนของเกลือเราก็จะใช้เป็นเกลือแกงค่ะ พอใส่เกลือลงไปเสร็จแล้ว ในขั้นตอนนี้เราก็จะคนเล็กน้อยค่ะ เพื่อให้เกลือได้กระจาย เสร็จแล้วเราก็จะมาเริ่มปอกกล้วยกันเลย ในขั้นตอนนี้เราก็จะใช้เป็นมีดนะคะ ในการแกะเปลือกกล้วย วิธีการแกะเปลือกกล้วยนะคะ ก็ให้เราใช้มีดแกะลงไปที่รอยกรีดของมีดนะคะ ก็ให้เราดูตามได้เลยนะ ส่วนในขั้นตอนนี้ใครจะใช้เป็นไม้ในการแกะก็ได้ค่ะ ส่วนในขั้นตอนนี้เราก็ได้ใช้น้ำมันทาที่ถุงมือด้วยนะคะ เพื่อกันยางกล้วยติดมือค่ะ พอปอกกล้วยเสร็จแล้วเราก็จะนำลงไปแช่ไว้ในน้ำเกลือค่ะ ส่วนในขั้นตอนนี้ไม่ต้องกลัวว่าผิวกล้วยจะดำนะคะ เพราะเราได้แช่ไว้ในน้ำเกลือค่ะ ในส่วนของเกลือก็จะช่วยทำให้ผิวกล้วยของเราไม่ดำค่ะ ดังนั้นในขั้นตอนนี้สำคัญมากนะคะ จะต้องใส่เกลือลงไปด้วยค่ะ เพื่อไม่ให้ผิวกล้วยของเราดำนะ ตอนนี้เราก็ได้ปอกกล้วยเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะได้ลักษณะประมาณนี้เลย เสร็จแล้วในขั้นตอนนี้เราก็จะนำกล้วยน้ำว้าไปพักไว้ให้สะเด็ดน้ำค่ะ ตอนนี้เราก็ได้นำกล้วยมาพักไว้ให้สะเด็ดน้ำดีแล้วนะคะ ลักษณะผิวกล้วยน้ำว้าก็จะประมาณนี้เลยค่ะ ไม่ต้องกลัวว่าผิวกล้วยจะดำนะ เพราะว่าเราได้แช่ไว้ในน้ำเกลือแล้วค่ะ ตอนนี้ก็เสร็จลงไปเรียบร้อยค่ะสำหรับวิธีปอกกล้วยน้ำว้าดิบง่ายๆ ยังไงก็ลองไปทำกันดูนะ ส่วนวันนี้เราก็ขอจบคลิปไว้แค่นี้ค่ะ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ